ครับ สวัสดีครับ วันนี้บริษัท Landmark Service Group จำกัดนะครับ นำผลงานที่ลูกค้าจังหวัดสุรินทร์นะครับ ปลูกเมื่อสองปีที่แล้ว ก็คือแปลงนี้ปลูกไว้ตอนนั้นก็น่าจะประมาณ ห้าไร่นะครับ ก็ผลงานที่เราปลูกไว้ ต้นพยุงปลูกสองปีนะครับ ก็จะสูงลำประมาณนี้ ก็คือลูกค้าให้เราทำตั้งแต่ปรับสภาพดิน เคลียร์ริ่ง พื้นที่แล้วก็จัดหาต้นไม้และให้คำแนะนำตั้งแต่ต้นจนจบ เวลาผ่านไปสองปีต้นไม้ก็ได้สูงใหญ่ อันนี้เป็นต้นพยุงไทยนะครับ เพราะว่าเน้นให้ไม้โตแข็งแรง ลูกค้าวางใจในการทำงานของเราและบริการของเราที่ไม่เคยทอดทิ้งลูกค้าและให้คำปรึกษาตลอด วันนี้เรามีอีกหนึ่งแปลงที่ลูกค้าเก่าให้เรามาปลูกเป็นต้นมะฮอกกานีอีกห้าไร่นะครับ ก็จะประมาณนี้ มาตรฐานของเราจะอยู่ที่ก้านต้นไม้ประมาณ หนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนแต่พอดีเป็นไม้ชุดนี้เป็นไม้คัดพิเศษจะสูงเกือบสองเมตรนะครับ เป็นมะฮอกกานีซึ่งเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะทนสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการพัฒนาที่ดินว่างเปล่า และต้องการคำปรึกษา ต้องการปลูกไม้ป่าสร้างคาร์บอนเครดิต เพิ่มมูลค่าให้กับแปลงที่ดิน ยินดีให้คำปรึกษานะครับ บริษัท Landmark Service Group ติดต่อสอบถามได้ตลอดนะครับ สนใจก็ตามลิงก์เดี๋ยวแปะเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เรามีผลงานมากกว่า สิบ ปี เรามีผลงานการันตีในการทำงานสำหรับวันนี้แปลงที่สุรินทร์ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่เรายินดีนำเสนอเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับลูกค้าได้ติดตามและได้รับดูเอรับชมนะครับผม ขอบคุณมากครับ